แพนขึ้นกล้องเนาะสวย ช่วงนี้นะ เหมือนชอบอะ สาว สาวช่วงนี้นะคะ เราอ่ะจะมีปาร์ตี้กันเยอะมากเลยนะ ช่วง New Year แบบว่า End of the Year New Year นะ แล้วเราก็อยากจะจัดปาร์ตี้กันแล้วอยากทำขนมอะไรก็ได้
ค่ะ
เลี้ยงแขกนะ ที่แบบง่ายๆ แต่ทำออกแล้วดูดีสวยงามนะคะ มีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ คนสวยเนี่ยฮะ
มีค่ะเนี่ย
เดี๋ยว หัวเราะไม่ทำไม
เนี่ยค่ะหนู
ทำไมคะ
มีเมนูแนะนำพี่น้ำเลยค่ะ panacotta ส่วนผสมทำง่ายๆไม่มีอะไรมากเลยนะคะ
อ๋อ ทำยังไงง่ายจริงหรือเปล่า
ง่ายค่ะ
แล้วออกมาต้องดูไฮโซด้วยนะ
ไฮโซมากคอยดูค่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะดูมา
ค่ะ ผสมทำง่ายๆไม่มีอะไรมากเลยนะคะจะมีนมวิปครีมน้ำตาลทรายค่ะเจลาตินแล้วก็วานิลาค่ะส่วนตัวซอสนะคะก็จะทำเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ โอเค น้ำตา ล อ่า สตรอเบอรี่โอเค
ก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็งกับน้ำตาลค่ะ
มีคำถามนะ
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าเนี่ยเจลาตินน่ะพี่เห็นว่าบางคนน่ะเขาก็ชอบใช้เจลาตินผงบางคนก็ชอบใช้เจลาตินแบบแผ่น
อ่า
ทำไมอ่ะใช้ตัวไหนได้ยังไงอ่ะต่างกันยังไง
สำหรับเจลาตินนะคะหนูว่าจะใช้แบบไหนก็ได้ส่วนเจลาตินแผ่นนะคะแค่แช่น้ำพอนิ่มแล้วเราก็ใช้งานได้เลยแต่ส่วนตัวผงอะค่ะเราต้องไปบูมกับน้ำพอบูมเสร็จเราก็ต้องไปเวฟให้เป็นน้ำใสๆค่อยมาใช้งาน
อ๋อ บูมยังไงอ่ะไม่เข้าใจเผื่อคนที่บ้านไม่รู้เรื่องอ่ะบูมคือ
คือ คือเอา เจลาตินผงใช่ไหมคะแล้วก็ผสมกับน้ำรอประมาณ2-3
อ่า
นาทีให้มันอืดพร้อมกันนะคะแล้วค่อยไปเวฟ
อ๋อ อ๋อ
ให้เป็นน้ำใสๆแล้วค่อยมาใช้งานได้ใช่ค่ะ
ให้เป็นน้ำใสก่อนแล้วค่อยมาใช้งาน อ๋อมันก็ยุ่งยากกว่าแต่นี้เราสามารถแช่น้ำแล้วก็ให้มันนิ่มแล้วก็ใช้ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถึงเวลาแผ่นอ่ะมันเก็บง่ายด้วยเนาะมันเป็นแบบแผ่นๆมาเนาะ
ใช่
แล้วมันก็จะใส่ซองเอาไว้ถึงเวลาก็คือถึงเวลาจะใช้ก็ค่อยเอามาละลาย
ค่ะ อันนี้จะทำส่วน panacotta นะคะส่วนผสมก็คือวิปครีมค่ะ แล้วก็จะมีนมสดนะคะ น้ำตาลค่ะเทรวมกันได้เลยค่ะเตาตั้งไฟกลางนะคะค่อยๆคนค่ะ อย่าคนแรงนะคะเดี๋ยวมันเกิดฟองอากาศพอน้ำตาลละลายนะคะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะจากนั้นค่ะปิดเตาแล้วก็ใส่เจลาตินที่เราแช่นิ่มๆเมื่อกี้นะคะใส่ลงไปคนให้เจลาตินละลายนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะพอยกออกจากเตานะคะตัว panacotta ค่ะยังร้อนอยู่เราสามารถมาปรับอุณหภูมิให้อุณหภูมิลดลงนะคะแล้วค่อยมาตักใส่แก้วของเรานะคะ พอเทใส่แก้วเสร็จนะคะ ให้นำตัว panacotta ไปแช่เย็น 10 นาทีนะคะ ให้เซ็ตตัว และหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำซอสรอค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำซอสกันเลยนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตั้งไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ คนตัวสตรอเบอรี่กับน้ำตาลให้ละลายค่ะ แพรจะชอบแบบว่าให้มันมีเนื้อสตรอเบอรี่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบมีเนื้อก็คนให้นานขึ้นกว่าเดิมค่ะ พอได้เนื้อสตรอเบอรี่ที่เราต้องการแล้วนะคะ พักให้เย็นนะคะ แล้วค่อยไปใส่ในตัวครีมของ panacotta นะคะ
จบแค่นี้ไม่ได้นะคะ หูสวยงามไฮโซนะ เหมาะสำหรับการปาร์ตี้เลย แต่ว่าจบเท่านี้ไม่พอ นี่ วางท็อปปิ้งให้พี่เลยเนี่ยเลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูตกแต่งให้นะคะ เห็นไหมคะพี่น้ำแค่เนี้ยก็สามารถอยู่ในงานปาร์ตี้เล็กของพี่น้ำได้แล้วค่ะพานาคอตต้า
ให้แบบว่าสวยงาม เนาะ เค้ง อย่าเพิ่งมันยังไม่สวยพอมา
เดี๋ยวเอามีด
แต่งอีกหน่อยแล้ว มันสามารถจิ้มลงไปเลยได้ไหมอ่ะ
อ๋อวางไปเลยใช่ไหมได้ค่ะ
จุ่มลงไปเลยได้ปะ เนี่ยก็เนี่ยวางแล้วนี่ให้มันวางนี้ได้ไงวางไงอะเอาอ๋อเกือบจุ่ม
อุ้ย พี่น้ำคะหนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรคะ
อย่าหนูตกแต่งให้ดีอย่าหนูตกแต่งให้ดีอย่าหนูตกแต่งให้ดีกว่าค่ะ
ไม่ไว้ใจอ่ะ
เห็นไหม
แล้วคราวนี้เราก็จะมีขนมไปงานปาร์ตี้ของเราแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ พานาคอตต้าทำง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะ
เค้ง แล้วก็ใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กด subscribe ช่อง Fooded Co ด้วยนะคะ
เขาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ